ครับสวัสดีครับนักศึกษานะครับ วันนี้นะครับเรา จะมาเรียนวิชาการวิเคราะห์และออกแบบระบบนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมาทำแลบกันนะครับ เนื่องจากว่าเลคเชอร์เนี่ยนะครับเราเรียนไป เยอะแล้วนะครับ ทั้งหมดแหละนะครับ แลบวันนี้นะครับก็จะเป็นการพัฒนาระบบฐานข้อมูลนะครับ เนื่องจากว่าเราได้ทำการ วิเคราะห์ ระบบ มานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Contact Diagram DFD นะครับ ER Diagram นะครับ แล้วก็ Data Dictionary ซึ่งเราก็ได้ ตัว Database ไปแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็มอบหมายให้พวกเราจากที่เราวิเคราะห์นะครับ เรามาทำเว็บฐานข้อมูลนะครับ โดยเป็นโปรเจกต์2นะครับ แต่วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเรียน lab ก่อนนะครับ ก็เป็นการทำเว็บฐานข้อมูลเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมี เป็น assignment เป็นโปรเจกต์ ย่อยใน lab นี้ด้วยนะครับอยากให้พวกเราเนี่ย ทำเว็บฐานข้อมูลขึ้นมาเองนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มนะครับทำ lab กันนะครับ ก็ให้เราดาวน์โหลดนะครับ lab book นะครับนักศึกษาวางไว้ตำแหน่งไหนของเครื่องคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ ผมวางไว้ที่ดาวน์โหลดนะครับ โอเค นะครับ ก็ทำการแตก zip ไฟล์นะครับ เมื่อเราแตก zip ไฟล์นะครับ ข้างในเราก็จะได้ตัว assignment book 1 มานะครับ แล้วก็จะมีโค้ด PHP อยู่ใน PHP MySQL อยู่ใน folder book นะครับ แล้วก็จะมีไฟล์หนึ่งนะครับ เป็นไฟล์ที่ผม export ฐานข้อมูลมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้เราติดตั้งแล้วก็ลองใช้ดูครับ อันนี้เป็น รายละเอียดนะครับ ของ lab นี้นะครับ นะครับ ก็จะให้นักศึกษานะครับ ทำการสร้างระบบฐานข้อมูลหนังสือ โดยมีรายละเอียดดังนี้ก็คือมีหน้าหลักหน้ารวมเมนูนะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มลบแก้ไขค้นหาข้อมูลในตาราง book ได้นะครับ สามารถเพิ่มลบแก้ไขค้นหาข้อมูลในตาราง category ได้ สามารถเพิ่มลบแก้ไขค้นหาข้อมูลใน ตาราง Publisher ได้นะครับ แล้วก็ ออกแบบตกแต่งให้สวยงามนะครับ เสร็จแล้วก็ส่งใน lab ผ่านระบบ LMS นะครับ นะ ในโปรเจกต์นี้ก็จะมี 3 ตารางด้วยกันนะครับ ตาราง book นะครับ ก็จะมีคอลัมน์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น barcode นะครับ title นะครับ author publisher นะครับ category นะครับ อันนี้ก็จะเป็น foreign key นะครับ ที่เชื่อมกับตาราง category นะครับ แล้วก็ publisher นะครับ อันนี้เป็นความสัมพันธ์ ของ ทั้ง 3 ตารางนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนะครับ ทำการติดตั้งเลยนะครับ ที่การติดตั้งนะครับ เราก็เปิดโปรแกรมตัว XAMPP ของเราขึ้นมาครับ แล้วก็เปิด Visual Studio Code ไว้ด้วยเลยก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการ start นะครับ Apache แล้วก็ MySQL 2 ตัวก็พอนะครับ รอให้เป็นสีเขียวนิดหนึ่งนะครับ เราก็กลับไปที่ตัวโฟลเดอร์ lab ที่เราดาวน์โหลดนะครับ ให้เราทำการ copy โฟลเดอร์ book นะครับ ขวานะครับ copy นะครับ ก็มาดูตรงนี้ว่า start เสร็จหรือยังโอเคนะครับ เมื่อตรงนี้ start เสร็จแล้วเป็นสีเขียวนะครับ ให้เราคลิกที่ Explorer นะครับ เพื่อเราจะเอา ปุ่ม เอาโฟลเดอร์ book เนี่ย ไปวางไว้นะครับใน drive C XAMPP แล้วก็ htdoc อันนี้นะครับ แล้วก็วางไว้นะครับ โอเคนะครับเราวางเสร็จแล้วครับ เมื่อเราวางตัวโค้ดโปรเจกต์เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการ ไปสร้าง Database ครับ Database ของเรานะครับ เราเข้ามาดูนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะ import ไฟล์ book นะครับ อันนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องไปสร้าง ตัว database ชื่อ book แล้วก็มี s ด้วยนะครับ ที่การเข้า PHP MyAdmin นะครับ ก็คลิก ปุ่ม admin ตรงนี้ได้เลยครับ นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาคลิกที่ PHP MyAdmin ครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับช้านิด โอเคนะครับ <coughs> เราก็เข้าสู่หน้า PHP MyAdmin แล้วนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการสร้าง Database นะครับ ชื่อ Database ครับก็นะครับ book es ด้วยนะครับ แล้วก็เราจะให้รองรับภาษาไทยนะครับ เราก็เลือก UTF-8 ครับ UTF-8 General CI ครับ โอเค create ครับ โอเค เราจะได้ตาราง book มาแล้วจะได้ database ชื่อ book มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ import นะครับ เนื่องจากว่าผมทำการ export ตัวตารางมาแล้วนะครับ นักศึกษาไม่จำเป็นต้องมาสร้างตารางใหม่นะครับ ให้เสียเวลานะครับ import เลยครับ เลือก choose file นะครับ ไฟล์เมื่อกี้เราไว้ที่ drive C นะครับ XAMPP ก็ book ครับ แล้วก็ไฟล์ book.sql นะครับ หรือว่านามสกุลหรือว่าเป็น type SQL นะครับ คลิกครับ ก็ครับ หลังจากนั้นก็มาที่ go เลยครับ นะครับ ถ้าเกิดว่าเราติดตั้งเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นเป็น successfully นะครับ ตัวเขียวๆครับ ถ้ามี error เราก็ต้องไปดูนะครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ แล้วใน database book นะครับ ก็จะมี book แล้วก็ 3 ตารางด้วยกัน category publisher นะครับ ข้อมูลในตาราง book ก็จะมีข้อมูลนะครับ ครับ 3 ส่วนครับเป็นข้อมูลที่ใช้ในการทดสอบ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเรา ติดตั้งโปรเจกต์แล้วก็สร้าง Database เสร็จแล้วนะครับ เราก็ลองมาทดสอบดูว่ามันใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เราก็พิมพ์ localhost นะฮะ slash นะครับ เมื่อกี้โปรเจกต์ของเราก็คือ book นะครับ yes นะครับ book แล้วก็ enter เข้าไป เราก็จะได้ตัวโปรเจกต์มาแล้วนะครับโปรเจกต์ book นะครับ เราคลิกที่ Home นะครับมันก็จะมาที่หน้า Index ครับเราคลิกที่ปุ่ม list ครับ ปุ่ม list นะครับ มันก็จะดึงข้อมูลจาก ตารางนะครับ ตาราง book ออกมานะครับ แล้วก็ไปดึงข้อมูลจากตาราง Publisher แล้วก็ Category มาด้วยนะครับ เพราะว่าเราสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตารางนะครับ อันนี้เป็น Basic PHP นะครับ คือการทำโปรเจกต์ทางด้าน เว็บ Database นะครับ ความสามารถของมันก็จะมี สามารถ insert ข้อมูลได้นะครับ สามารถอัปเดตข้อมูลได้ สามารถลบข้อมูลได้ แล้วก็สามารถค้นหาข้อมูลได้ แล้วก็สามารถแสดงข้อมูลได้ คือจะมีฟังก์ชันประมาณ 5 อย่าง ที่เราต้องทำให้ได้นะครับเนาะ โอเคนะครับ ไม่ว่าเราจะทำโปรเจกต์ขนาดโตขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับ มันจะมีฟังก์ชัน 5 อย่างนี้นะครับ มันต้องทำให้ได้นะครับ ก็คือ insert ข้อมูลได้ แก้ไขข้อมูลได้ ลบข้อมูลได้ ค้นหาข้อมูลได้ แล้วก็ดึงข้อมูลมาแสดงได้นะครับ ส่วนจะออกแบบดีไซน์ให้สวยขนาดไหนเนี่ย มันก็จะเป็นขั้นตอนของการออกแบบแล้วนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือดึงข้อมูลทั้งหมดมานะครับ แสดง ต่อไปเราสามารถที่จะ search ได้นะครับ นะครับ อันนี้นะครับเขียนไว้ให้ search ตามชื่อนะครับ สมมติว่าเรา search คำว่า PHP นะครับ search ดูครับ เราก็จะเจอเฉพาะอันที่เป็น PHP นะครับ insert ข้อมูลครับ insert ข้อมูลนะครับ เนื่องจากว่าเป็นโค้ด Basic นะครับ เราจะไม่มีการล็อกอะไรมากมายนะครับ คือเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราเขียน ล็อก field ต่างๆบาร์โค้ดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะทำให้โค้ดเนี่ยมันยาว แล้วนักศึกษาเนี่ย เริ่มศึกษาเนี่ย มันจะสับสนนะครับ เพราะฉะนั้นเอาโค้ดที่จำเป็น เพราะฉะนั้นในส่วนของบาร์โค้ดเนี่ยก็จะให้นักศึกษา สร้างเองก่อนนะครับ ในที่นี้มี 1 1 2 2 3 3 4 ครับ เดี๋ยวเราจะใส่ 55 ก็แล้วกันครับโอเค title นะครับอาจจะเป็น ภาษา หรือว่าหนังสือ อะไรก็ได้นะครับ เอาเป็นPhotoshop แล้วกัน Photoshop โอเค ครับ แต่งก็เป็น ตินะครับ หนังPublisher นะครับ ก็เป็น CS ก็ได้นะครับ แล้วก็ประเภทนะครับก็เป็นคอมพิวเตอร์ก็ได้ครับ ส่วนข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็จะดึงมาจากตาราง Category นะครับ ถ้าเราไปปรับแก้ไขในตาราง Category นะครับ ให้เป็นเช่นคอมพิวเตอร์ นิยายวารสาร หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะเปลี่ยนให้เรานะครับ รายละเอียดเขาบอกว่า อ่านมากอะไรเนี้ยนะครับ รูปนะครับเนื่องจากจริงๆถ้าเราทำระบบจริงๆนะครับ เราต้องมีปุ่ม browse แล้วก็ไปเลือกรูปแล้วก็อัปโหลดขึ้นเลยนะครับ แต่ เนื่องจากว่ามันเป็น basic ถ้าเรา เขียนให้มันสมบูรณ์แบบเนี่ยเดี๋ยวนักศึกษาก็จะ สับสนกับโค้ดนะครับ แล้วก็ ให้เขาค่อยไปต่อยอดใน lab ต่อๆไปนะครับ ซึ่งผมก็มีการสอนโดยการนำ Bootstrap พวก jQuery ต่างๆเนี่ยเข้ามานะครับทำให้มันเป็นเว็บ Database ที่เป็น responsive ด้วยนะครับ เนาะนี้ก็เอาเป็นว่านะครับ ชื่อรูปภาพนะครับ ให้ .jpg ใส่แบบนี้ไปเลยนะครับ แล้วเอารูปไปใส่นะครับนะ โอเคเซฟครับ ลองดูก่อนนะครับพอเสร็จแล้วนะครับ เราลองมา list ดูนะครับว่า อันที่ 5 เห็นไหมครับ Photoshop พวกเนี่ยเข้ามาแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราลองมาทำการแก้ไขนะครับ อัปเดตข้อมูลดูนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ แก้ไขนะครับ ก็คลิกที่อัปเดตนะครับ จาก Photoshop นะครับ ผมก็จะเป็น Photoshop CS 3นี่ดูนะครับ สมมตินะ ก็ลอง list ดูครับ เปลี่ยนไหม เป็น CS 3แล้ว โอเค อัปเดต ต่อไปเราลองลบนะครับ โอเค เดี๋ยวลองลบอันนี้นะครับ โอเค นะครับ นะครับ ส่วนนักศึกษาเนี่ยนะครับใน lab นี้นะครับ ให้นักศึกษาติดตั้งอันนี้ แล้วก็นักศึกษาสามารถไปตกแต่งประยุกต์ต่างๆนะครับ นักศึกษาจะปรับ Database หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับทำให้มัน ดูแล้วดูดีดูสวยนะครับ แล้วก็ ทำการ นะครับ Export ครั้งหนึ่ง พอสมมติว่านักศึกษาปรับข้อมูลเพิ่มข้อมูลให้สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ นักศึกษาก็มาคลิกที่ตัว Book Database นะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วทำการ Export ข้อมูลนะครับ เพื่อจะส่ง งานของ lab นี้นะครับ นะครับ Export ครับ แล้วก็ Go ครับ นะครับ หลังจากนั้นนักศึกษาต้องไปเซฟไว้ใน drive C exam htdocs นะครับ แล้วก็ book ครับ ก็เซฟนะครับเซฟทับไฟล์เก่าได้เลย ครับ พอหลังจากนักศึกษา export เสร็จนะครับ นักศึกษาก็ทำการ zip โฟลเดอร์โปรเจกต์ของเรา book เนี่ยนะครับ นะ zip นะ แล้วก็ส่งในระบบ LMS นะครับ โอเคนะครับ แลบนี้ก็จะแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวเรามาลองประยุกต์ทำตัว Project Student โดยเอาโค้ดอันนี้แล้วมาเชื่อมต่อกับฐานข้อมูล Student ครับ ในคลิปวิดีโอถัดไปครับผม